ครับวันนี้บริษัทส่งสินค้านะครับ สินค้าของบริษัทนะครับมีทั้งกาแฟมีทั้ง ตัวเทนเดอร์แล้วก็น้ำยากิ่งทองนะครับดูที่ครับ ขายดีนะครับของบริษัทเราตอนนี้ดูที่ครับ เยอะมากครับโอ้โหลังหนึ่ง12 ขวดนะครับ ขึ้นรถแล้วครับ สินค้าของบริษัทเรานะครับ สินค้าออกกันรัวๆเลยนะครับ บริษัท PU Network ของเรานะครับ เกี่ยวกับภาคการเกษตรนะครับของเรามีพร้อมนะครับ สินค้ามีหลายตัวนะครับ
วันนี้สินค้าก็ ออกเยอะมากวันนี้นะโดยเฉพาะเทนเดอร์ วันนี้ออกมา10 ลังแต่ว่าลูกค้าตอบรับดีมาก สารย่อยสลายฟางข้าว วันนี้ บริษัทเรากำลังเติบโต นะสินค้าออกแต่ละวันมีแต่ล็อตใหญ่นั้นเลย <laughs> วันนี้ถือว่าธุรกิจของเรากำลังเติบโต ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมธุรกิจบริษัทพียู ของบริษัท ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ากำลังเติบโต ตอนนี้เริ่มขึ้นมาปี 2 ปีกับ 8 เดือน นะยังเริ่มไม่มาก สมาชิกประมาณ14,000 กว่าคน นะแต่ก็มีผู้นำเงินล้านหลายคนแล้ว อาจจะเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมธุรกิจบริษัทพียูด้วยกัน ครับสุดยอดมาก
ครับอันนี้เป็นเทนเดอร์นะครับเทนเดอร์10ตอนนี้กี่ลังครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ลังนะครับตอนนี้ พร้อมที่จะส่งนะครับ12ลัง เมื่อกี้ก็ขนขึ้นรถไปแล้ว รวมทั้งหมดตรงนั้นนะครับ ที่รถข้างนอกด้วย โอ้โหตอนนี้ของขายดีมากครับเทนเดอร์ ย่อยสลายฟางข้าวตอซังเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ พวกข้าวหางข้าวละหมางเนี่ย คือใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือของจริงนะครับอันนี้คือเทนเดอร์นะครับตอนนี้อยู่11ลังทั้งหมดมี28ลังนะครับวันนี้ ขึ้นรถไปนะครับขึ้นรถไปแล้วดูอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โหออกดีมากครับออกดีมากขายดีมากครับ หากท่านสมาชิกท่านใดสนใจอยากจะได้ ตัวย่อยสลายตอซังฟางข้าวนะครับเทนเดอร์ครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0624902865 นะครับผมชาลีปุ๋ยปลดหนี้นะครับ นะครับนี่ครับคือ ท่านมนุษย์เงินล้านนะครับคนนี้คือพี่ธีรวุฒิแสนล้านนะครับ เป็นเบอร์ต้นๆของบริษัทที่เดินก้าวเข้ามาพร้อมกับบริษัทและทุกวันนี้ ท่านได้ทำงานกับบริษัทของเรามานี่ประสบความสำเร็จเป็น Ruby Star ระดับมนุษย์เงินล้านนะครับมีรายได้ทั้งหมด2 ปีกว่าๆที่4 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ โดยที่ว่าผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับภาคการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกตัวนะครับที่บริษัทเรามีนะครับนี่ครับ สินค้าเรามีหลากหลายนะครับมีหลากหลายรายการในเราได้รับรางวัลการันตีว่า สินค้าของเราเกรดพรีเมียมนะครับ นี่นะครับเทนเดอร์ก็คือตัวนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือกิ่งทองแล้วก็ปุ๋ยใบหยกนะครับ อันนี้ของบริษัทเรานะครับ มีหลากหลายนะครับสินค้าของเราของบริษัท PU เรา อันนี้คือพอลล่านะครับเกี่ยวกับเสริม อาหารนะครับเสริมอาหารสำหรับท่านหญิงนะครับ ตัวนี้ก็คือซีโน่ดีท็อกลำไส้อันนี้คือกาแฟซาวห้าหรือว่ากาแฟ 25 Coffee นะครับ ของบริษัท PU เรานะครับ อันนี้ก็คือน้ำมันงาดำนะครับ น้ำมันงาดำแล้วก็ น้ำว่านหางจระเข้แล้วก็อันนี้ก็คือพระเอกนะครับพระเอกอีกตัวหนึ่งก็คือข้าวกล้องงอกไทม์นะครับข้าวกล้องงอกไทม์ แล้วก็สุดยอดนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งคือช่วยนะ เกี่ยวกับเสริมสมรรถภาพทางเพศของท่านชายนะครับเขาเรียกตัวนี้ว่า MD1 นะครับ มีที่บริษัท PU Network นะครับ เมื่อกี้นี่ผมพูดเรื่องน้ำมันงาดำนะครับตอนนี้เปลี่ยนโฉมใหม่ครับเปลี่ยนโฉมกล่องใหม่ครับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือน้ำมันงาดำสกัดเย็นเซซามินนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเกี่ยวกับพวกปวดข้อปวดเข่ากระดูกกระเดี่ยวกระดูกมีปัญหาเกี่ยวกับตามดตาแมงกระดูกเป็นรูพรุนแคลเซียม ขาด นี่ต้องเสริมด้วยแคไลซีนนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่กระดูกเชิงกรานมีปัญหาเกี่ยวกับเราให้บุตร มีบุตรตอนนี้เราต้องเพิ่มแคลเซียมให้บุตรแต่แคลเซียมตัวนั้นหายไป ให้แคไลซีนตัวนี้ไปช่วยดูแล เกี่ยวกับกระดูกของเรานะครับกระดูกคุณผู้หญิงนะครับ อันนี้เขาก็งอกทำนะครับ สำหรับอาหารทางสายยางหรือว่าเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียง สามารถทานได้นะครับเป็น ข้าวที่ดีนะครับแล้วก็อันนี้คือกาแฟทีมเวล่านะครับ กาแฟทีมคอฟฟี่ครับตัวนี้ครับ ป้องกันเรื่อง โควิดนะครับ ป้องกันพวกไวรัสพวกอะไรนะครับ แล้วก็กาแฟซาวห้าของเราตัวนี้นะครับกาแฟ25นะครับตัวนี้ครับ คือโรคความดันเบาหวานไมเกรนอะไรที่เกิดขึ้นสามารถทานได้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือน้ำยากิ่งทองนะครับ กิ่งทองครับ และชุดนี้ก็คือชุดภาคการเกษตรทั้งนั้นนะครับกิ่งทองแล้วก็ใบหยอกแล้วก็เทนเดอร์นะครับเกี่ยวกับภาคการเกษตรนะครับ แต่สำหรับหมวดหมู่นี้จะเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ
ไปรษณีย์ใช่ไหม
ตัวนี้เลยครับ นี่นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้เป็นของบริษัท PU Network นะครับ โอเคนะครับหากท่านใดมี อยากจะได้ผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อนำไปบำบัดอาการต่างๆนะครับไม่ใช่ยารักษานะครับแต่เป็นตัวบำบัดอาการ โอเคนะครับ หากท่านใดชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเผื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาและจะเป็นการแจ้งเตือนให้พวกท่านได้รับทราบ หากผลิตภัณฑ์ใช้แล้วดีก็ ช่วยอุดหนุนและส่งเสริมบริษัทด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ